สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำโหมด Abyss Chaos นะครับ ก็สำหรับคนที่มาเล่นใหม่อาจจะงงๆโหมดนี้อยู่หน่อยๆ โหมดนี้เนี่ยมันจะอยู่ข้างในตรงนี้ Battle แล้วก็เป็นอันล่างสุดเป็น Abyss Chaos ตัวนี้เนี่ยมันมีให้เก็บเพชรเยอะมาก ถ้าเราปลดล็อกได้นะคะ จะมีเนี่ย ตรงโซนเนี้ยคือเขาจะแจกเพชรหมดเลย ทั้งที่ส่วนเป็นเคส ซึ่งก็คือเนื้อเรื่องหลัก แล้วก็อันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องรอง include incident เนี่ยจะเป็นเนื้อเรื่องรอง แล้วก็จะเป็นโค้ดสำหรับเพิ่มความสามารถในการต่อสู้ของเรา ก็จะมีหลายหลายอย่าง เนี่ย ถ้าเราเก็บครบปุ๊บ เราก็จะได้ปลดล็อกตรงนี้ เนี่ย ถ้าเก็บครบจำนวนชิ้นปุ๊บ เราก็จะได้ปลดล็อกได้เพชร อย่างนี้ ก็ในแต่ละตัวละครเนี่ย ก็จะมีโค้ดที่ต่างกันออกไปตามการ์ดโซล่า อันเนี้ยการ์ดโซล่า God เทพทะเล อย่างอันนี้ก็เป็นลาฟโจนอย่างเงี้ย มันก็จะมีโค้ดที่ต่างกันออกไปให้เราปลดล็อก ทีนี้ปลดล็อกยังไง ทำยังไง อ่ะ อันนี้เป็นมีไอเทมในเกมด้วย อันนี้จะได้จากเหตุการณ์ต่างๆ ก็คือไอตัวเนี้ย จะได้จากอันนี้ เวลาเล่นเล่นยังไง มันมีให้เลือก2โหมดนะคะ สำหรับผู้เล่นเริ่มต้นก็เล่นโหมด Easy ก่อนก็ได้ แล้วก็พอเก็บ stack เยอะๆ มันจะมีให้ปลดล็อกเนี่ย stack ของแต่ละตัวละครนะคะ เป็นปลด node แล้วก็ปลดล็อกปลดล็อก แล้วยิ่งปลดเยอะมากขึ้นเท่าไหร่ มันจะเก่งขึ้น โดยใช้เหรียญข้างบนนี้ ซึ่งเหรียญข้างบนนี้เนี่ย ก็จะได้จากการเข้าไปต่อสู้ใน Abyss นี่แหละ เริ่มต้นเราก็จะเล่นเป็น Easy ก่อน ทำให้แบบปลดล็อกพวกตัวละครพวกเนี้ย เรียบร้อยแล้ว เก่งๆขึ้นแล้ว เราก็ค่อยเปลี่ยนเป็นโหมด Hard เพื่อที่จะได้พวกข้าวของเนี่ยซัพพลายเออร์ต่างๆเนี่ยได้มากขึ้น ส่วนอันนี้จะเป็นการปลดล็อก skill tree ของตัวเราเอง ทำให้การต่อสู้เนี่ย ง่ายขึ้น และสามารถเล่นโหมด hard ได้อย่างสบายมากขึ้นในอนาคต อันนี้ปลดล็อกหมดแล้วนะ ก็เลยอาจจะยังดูไม่ออกสำหรับคนที่ยัง ไม่ได้ปลดเนี่ย มันก็จะ เป็นอีกแบบหนึ่ง ทีนี้เรากดปุ๊บเราก็สตาร์ทได้เลย มันก็จะให้เราเลือกตัวละครที่เราจะเอาไปสู้ด้วย ก็จะเห็นนะว่าตัวละครพวกเนี้ย อย่างอันเนี้ยมันมี5เล็กๆ มีเลข5เล็กๆอยู่ตรงมุมบนซ้ายใช่ไหมคะ กับอันเนี้ยเป็นเลข0ไอ้เลข5เนี่ยคือ node ที่ปลดล็อกของตัวละครชายที่เราให้ดูเมื่อกี้ ก็อันไหนที่ปลดแล้วมันก็จะเก่งมาก แต่ทีนี้การปลดเนี่ยเราจะได้เพชรด้วย ดังนั้นเราก็จะเลือกตัวละครที่ยังปลดไม่ครบมาเล่น อันนี้ก็ไม่มีอะไรผ่านได้เลย เข้ามาเราก็เจอกับเนื้อเรื่องก่อน แล้วก็เล่นเนื้อเรื่องไป อันนี้เคยเล่นเนื้อเรื่องแล้วเรากด skip ได้ ปุ๊บมันจะมีตัวเลือกให้เราเลือก ถ้าเกิดว่าเราเคยผ่าน เลือกตัวเลือกนี้มาแล้ว มันก็จะขึ้นติ๊กถูกที่มุมขวาของตัวเลือกนั้น แต่ถ้าเกิดว่าอันไหนที่เรายังไม่เคยเลือกเนี่ย มันก็จะไม่มีติ๊กถูกทางด้านขวา ดังนั้นเวลาเราจะเลือก เราพยายามเลือกอันที่เรายังไม่เคยมีติ๊กถูกไว้ก่อน เพราะว่ามันจะปลดล็อกเนื้อเรื่องต่างๆ ทำให้ เราเก็บเพชรได้ ปลดล็อก achievement ต่างๆได้ เราก็จะเห็นว่า ตัว โค้ดที่มันแจกเนี่ย มันจะมีอยู่2แบบก็คือแบบที่ ไม่มีไอ้กล่องเหลี่ยมๆมุมบนขวาแบบนี้ แบบนี้ อันเนี้ยมีกล่องเหลี่ยมๆมุมบนขวา เห็นไหม อันนี้ก็คือของใหม่ เป็นโค้ดที่เรายังไม่มี ในกล่องของเราเลย กับอันนี้คือเป็นโค้ดที่เคยมีแล้ว ดังนั้นเวลาเราเลือกให้เราเลือกอันนี้ก่อนเสมอ ไม่ว่ามันจะเป็นโค้ดกากหรือโค้ดเก่งก็ตาม แต่ให้เราเลือกอันที่เรายังไม่เคยมีเลยก่อนเสมอ นะ ขนมชั้นเนี่ยสำคัญทุกอย่างเลยทั้งไอเทมทั้งโค้ดเนี่ย ถ้ามีขนมชั้นเนี่ยเอาไว้ก่อน เอามาก่อนเลย ทีนี้อันนี้จะเป็นตัวเลือกเลือกสู้เป็นทางเลือกในการเล่น ก็คือ จะเป็นโหมดต่อสู้แบบ อันเนี้ยมันจะเห็นข้างล่างเล็กๆอะค่ะ ว่ามันเป็น Dot เป็น HP เป็น Charge อันนี้ก็คือโค้ดที่เราจะได้รับ ว่าจะเป็นประเภทไหนให้เราเลือกเอาตามอัธยาศัย แต่ทีนี้ถ้าเราไม่ชอบใจว่าเซตเนี้ยดูไม่น่าสนใจเลยเราไม่อยากได้ให้กด refresh node ตรงนี้ เรามีสิทธิ์ refresh ได้ทั้งหมด 7 ครั้ง ในหนึ่งรอบนะ ทีนี้เราก็ดูเราอยากได้ active ใช่ไหมactive นะ แล้วก็ไปสู้
Lemuria's seas will never dry up.
เนี่ย เห็นไหม
Here it comes.
เม็ดเม็ด
Come. My shark is Here's our chance.
เม็ดเม็ดเยอะมาก อันนี้เกิดขึ้นเพราะว่าเรา ปลดล็อกโหนด
Bring it on.
This is all too easy.
Not even a challenge.
อันนี้ก็คือเราเป็นโค้ดที่เราได้รับหมดแล้ว เราจะถ้าเราแบบ เอ้ย ได้หมดแล้วว่ะ แต่ว่าอยากได้อันใหม่ก็ refresh ได้ แต่ว่าการ refresh เนี่ยมันจะเสียแต้มเงินข้างบนนี้ เนี่ยที่มันขึ้นมา200เนี่ย เนี่ยเห็นไหม มันโดนตัดออกไปละ30 บาท เรียบร้อย ก็ไม่ได้เจออันที่ถูกใจสักที ก็ช่างมันเลือกๆไปสักอันนึง <laughs> แล้วก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ
Even the smallest fluctuation can't escape my eyes. Come, my shark is Here's our chance.
My turn. Raphael.
Yeah, I hear you.
Good job.
Nice. This is all too easy.
Not even a challenge.
ทีนี้มันจะมีincident ที่เรา บอกกันไปตอนแรกว่าถ้าเราเก็บเยอะๆเนี่ยเราก็จะได้เพชรใช่ไหม อันนี้มันเป็นเนื้อเรื่องรอง ถ้าเราเก็บเนื้อเรื่องรองครบทั้งหมดเราก็จะได้เพชร สำหรับการปลดล็อกมากขึ้น ก็ไม่ต้องเสียดายต่อสู้ข้างล่างหรอกนะ เลือกไอ้นี่ไปเลย เพราะว่า มันเป็นเหตุการณ์สุ่ม ทุกๆครั้งที่เราเล่นอ่ะ มันจะสุ่มมาไม่เหมือนกัน แล้วก็ตัวเลือกอ่ะมันเยอะกว่าปกติด้วย ดังนั้น เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเล่นตั้งหลายรอบแล้ว แต่อีนี่ยังไม่เคยเจอเลย เพราะว่ายังไม่มีติ๊กถูกด้านขวาเลยเห็นไหม ยังไม่เคยเลือกเลย ดังนั้น จะเลือกเอา ทีนี้มันจะมี บรรทัดล่างเนี่ยมันจะบอกว่าเราจะต้องเสียอะไรเพื่อที่จะได้อะไรกลับมา อย่างอันเนี้ยก็คือเสีย Chaos Key ก็คือ 248 บาทเนี่ย ตรงเนี้ยเสียตังค์ เพื่อที่จะได้ไอเทม หรือว่าจะเสียตังค์เพื่อที่จะได้โค้ด หรือ จะ random ไปเลย เรา random ไปเลยนะ อย่างเงี้ยเป็นต้น มันก็ random มาให้ เนี่ยเนื้อเรื่องมันก็จะสุ่มไปเรื่อย ก็คือแล้วแต่ว่าเราเกลือไม่เกลือแค่ไหน ถึงจะได้เนื้อเรื่องครบก็คือจะใช้เวลาหน่อย แล้วเพราะมันสุ่มเกลือขนาดนี้เนี่ย มันก็เลย ต้องเลือกอีนี่แหละ แต่ทีเนี้ยมันจะมีทั้งเรื่องดีและเรื่องร้าย ดังนั้นเราก็ต้องดู นะอันนี้จะเป็นถ้าเป็นรูปเนี้ยมันจะเป็นแบบว่าคุณจะต่อสู้หรือเปล่าอะไรประมาณนั้น แล้วก็ไอ ถ้าเป็นตาชั่งก็คือ ถ้าเป็นตาชั่งอันเมื่อกี้ส่วนใหญ่ก็คือแบบว่าจะต้องเสียอะไรอย่างหนึ่งเพื่อให้ได้อีกอย่างหนึ่ง แต่อันนี้จะมีต่อสู้ คือคุณจะต่อสู้เพื่อที่จะแบบว่าเอาโค้ดไหม หรือว่าคุณจะยอมเสียตังค์200เพื่อที่จะไม่ต้องสู้ เราเก่งอยู่แล้วเราก็สู้ไปเลย
Lemuria's seas will never dry up. Come, my shark is Here's our chance.
Raphael.
Yeah, I hear you.
Good job. Not even a challenge. Not even a challenge.
ตัว Crisis เนี่ยก็คือบอสนั่นเอง มันจะมีบอส2รอบในการเล่น1ครั้งนะ บอส อันนี้จะเป็นบอสกลาง บอสตัวแรก ก็ไม่มีอะไรแค่ไปสู้มัน
My hands aren't just for painting. <laughs> Come, my shark is hungry.
Now.
Did you spot its weakness?
Go back to the pit you came from.
It's almost over. That wasn't so tough now, was it?
It's over.
อันนี้ก็คือไอเทม ไอเทมเนี่ย ก็เหมือนกัน อันไหนที่ยังไม่เคยได้ก็เลือกอันนั้น แต่ถ้าเคยได้แล้วก็เลือกอันที่มันจะช่วยส่งเสริมให้กับ การต่อสู้ของเราในอนาคต เพราะถ้าเป็นโหมด hard อ่ะ มันบางทีการเลือกไอเทมหรือการเลือกโค้ดเนี่ย มันก็จำเป็น อันนี้จะเป็นคำถามที่ทำให้ได้ของ Exclusive ของแต่ละตัวละครนะ เพราะอย่างถ้าของลาฟเนี่ยก็ต้องกดเป็น Clean Up ปุ๊บก็จะได้ตัวม้าไม้มา ตัวไอเทมชนิดไอเทมชิ้นนี้จะส่งผลต่อตอนจบ ก็คือตอนจบมันจะมีให้เลือกทั้งหมด 3 ตัวเลือก ถ้าเราไม่มีม้าไม้เนี่ย ตัวเลือก 1 ใน 3 ก็จะถูกตัดออกไป นั่นเอง
Even the smallest fluctuation can't escape my eyes. Come, my shark is Here's our chance.
My turn. Everything went well.
อันนี้จะมีอันใหม่โผล่ขึ้นมาก็คือสิ่งนี้นะฮะ Challenge Challenge เนี่ย ไม่ได้มีผลอะไรกับเพชรนะ <laughs> แต่ถ้าใครชอบเล่นก็เล่นได้ มันเป็นแบบ feel puzzle อ่ะ ก็คืออย่างอันเนี้ย ถ้าเป็นต่อสู้ธรรมดาเราจะมีโอกาสได้แค่โค้ดกับเงิน Chaos Key ถูกไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่น Challenge อะ ถ้าเราเล่น Challenge ได้ครบ 3 ดาว เรามีโอกาสที่จะได้ไอเทมด้วยอีกชิ้นหนึ่ง ก็คือได้ของเยอะกว่านั่นแหละ ถ้าใครยังเก็บไอเทมไม่ครบอะ การเลือก Challenge ก็เป็นตัวเลือกที่ดี เพราะว่าจะทำให้เราเก็บไอเทมได้ครบเร็วมากขึ้น
Have you played dodgeball before? This is like an extreme version.
เกมนี้เนี่ยก็จะเป็น
Ooh, I see some nice stuff there.
ปืน ยิง เราต้องเก็บ ลูกกระสุนไอ้เหลืองๆเมื่อกี้
Hurry, let's get it.
Is it time to start picking up things?
แล้ว ก็ ยิง
I think we need a big vacuum cleaner.
เพื่อให้เลือดแถบแดงๆข้างบนอะลดลง
Ooh, I see some nice stuff there.
ปึ๊บ ยิง
Hurry, let's get it.
แล้วก็ระวังอย่าโดนกระสุนยิงด้วย เรา สามารถกดป้องกัน
This move is fun.
ได้
Want to do it again?
ป้องกันก็คือไอ้ ตัวนี้
Hurry, we're the strongest when we fight together.
เวลาเราเก็บปุ๊บมันก็จะขึ้นมา กระสุนสามารถเก็บสะสมและยิงทีเดียวหลายลูกได้
This move is fun. Want to do it again? Ooh, I see some nice stuff there. Hurry, let's get it.
อันนี้เป็นสโลว์กระสุน
What's going on? Are they targeting you?
แต่เล่นอีนี่ทีไรงงตัวเองทุกทีว่ากูอยู่ไหนวะ
Hurry, we're the strongest when we fight together.
มาเลือดเหลือแค่เดียวชิ้นเดียวนิดเดียว
What's going on? Are they targeting you?
Be careful. Does it hurt?
This
ดาบตีแรงเลย ดิ
is nothing.
เชีย
Hey, don't miss out on those items. They're right there. I think someone wants to go for another round.
อ่ะ อันนี้ได้2ดาวก็จะไม่ได้ไอเทมนะ แต่ถ้าได้3ดาวก็จะได้ไอเทม ก็ตามเงื่อนไขมัน อันนี้ก็คือต้องให้เลือดเหลือเยอะ ก็คือห้ามโดนกระสุนเยอะ เมื่อกี้โดนยับเลย อุ้ย ลืม เมื่อกี้เห็นใช่ไหม ที่เป็นตัวเลือกที่มีสีแดงๆ อันนั้นก็คือถ้าเลือกตัวเลือกนั้นปุ๊บมันก็จะเป็นตัวเลือกที่ทำให้เราแบบออกจบสตอรี่นี้ไปเลยอย่างเงี้ย เป็นตัวเลือกดัก ส่วนอันนี้ก็คือร้านค้าสำหรับขายโค้ดซื้อโค้ด เงินที่เราเก็บมาตลอดเส้นทางอะค่ะ ไอตัวเนี้ย 449 บาทเนี่ย เราก็จะได้มีโอกาสเอามาใช้โดยการซื้อโค้ดตรงนี้ได้ แล้วก็เลือกซื้อไปเพื่อความแข็งแกร่งของเรา โค้ดก็แต่ละอันมันก็มีฟังก์ชันแตกต่างกันออกไป นี่ก็ซื้อไปมั่วๆก็ได้ แบบถ้าขี้เกียจก็กดมั่วๆไปก็ได้ <laughs> คือมันไม่ได้ต้องซีเรียสขนาดนั้น เพราะว่าอันนี้มันไม่เสียพลังงานอะ เราจะเข้าเป็น100 รอบก็ได้
The tsunami is coming.
ถ้าเรามีเวลามากพอ
This should be easy.
I'll show it the true power. Come, my shark is hungry.
Now. Raphael.
Just a scratch. I'll be fine. Did you spot its weakness?
Raphael.
Yeah, I hear you. Come, my shark is hungry.
Now. Go back to the pit you came from.
Keep your distance from it. It's almost over. Don't let it get away. Serious?
I'm okay.
That wasn't so tough now, was it?
It's over.
อันนี้มันจะมีบางครั้งเนี่ย ไอ้ include ไอ้เนื้อเรื่องรองเนี่ย มันจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นมา ดูข้างล่างนะ มันจะเขียนว่า เนี่ย คุณจะเลือกเอาตังค์150 บาท หรือคุณจะเอา Simple Projector ถ้าคุณยังเก็บ โปรเจคเตอร์หรือเครื่องฉายไม่ได้อะ อย่าลืมที่จะเลือกเอาโปรเจคเตอร์ เพราะการที่จะได้เครื่องฉายอะ เราจะต้องมีโปรเจคเตอร์เพื่อที่จะเอาไปแลกเอาเครื่องฉายอีกทีหนึ่ง ซึ่งบางครั้งเวลาเราสุ่มเจอเหตุการณ์เนี้ยขึ้นมา เราอาจจะสุ่มไปไม่เจอเหตุการณ์ของเครื่องฉายก็ได้ หรือเราอาจจะสุ่มเจอก็ได้ ซึ่งถ้าโชคดีสุ่มเจอเราก็จะได้เครื่องฉายมา ซึ่งมันจะอยู่ในเนื้อเรื่องรองในบทถัดๆไปที่อาจจะเกิดขึ้น ส่วนอันนี้จะเป็นเกมเก็บกล่อง ให้เราเก็บกล่องฟ้าๆในเขาวงกต แล้วก็ระวังมอนตีด้วย อุ๊ย เราต้องเก็บให้ครบ 30 ชิ้นนะ ถ้าไม่ ไอ้แดงๆนี่ก็คือห้ามผ่านโดนบล็อก วิ่งมั่วๆไป ระวังโดนตี แต่จริงๆมันตีเราไม่ค่อยโดนหรอก
Are you down in the dumps?
ก็วิ่งไป เรื่อยๆอย่าหยุดแค่
Do you want me to sing a song that'll cheer you up?
นั้นก็พอ
Are you sure? Then I want a song that gets.
ทำไมกล่องนี้ไม่เก็บล่ะ เนี่ย ถ้าเราเล่นเกมได้3ดาวอ่ะ เราก็จะได้ไอเทมด้วยนะ ได้3ดาวทำภารกิจครบ เราก็จะได้โค้ด และไอเทม ก็คือได้ของ2ชิ้น มันก็จะคุ้มกว่าปกตินั่นเองนะ
Are you down in the dumps? Do you want me to sing a song that'll cheer you up?
Are you sure? Then I want a song that gets my blood pumping.
Ahem. Ding, your fishy's ready. Now come and get it. I think someone wants to go for another round.
อันนี้เป็น ต่อเนื่องจากที่เราได้รับโปรเจคเตอร์คราวที่แล้วมานะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เอาโปรเจคเตอร์มาเนี่ย ไอ้ตัวเลือกข้างบนเนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้น มันก็จะเป็นสีเทาๆ ก็คือไม่มีของ ไม่มีของไปเลย ก็คือเราไม่มีของมาแลกกับเขา เลยทำให้เราไม่มีโอกาสได้ไอเทมชิ้นนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราหยิบโปรเจคเตอร์มาตั้งแต่แรก อย่างเมื่อกี้เนี่ย ตัวเลือกนี้ก็จะมีตัวเลือกให้เราได้กดเพื่อที่จะเอาเครื่องฉายตัวนี้ Director Gift ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนหนึ่งในไอเทมที่ต้องแบบผ่านเงื่อนไขนิดหน่อย ประมาณนั้นค่ะ ซึ่งไอ้ quest แบบเนี้ย มันจะมีในของทุกๆตัวละครเลยนะ ก็อย่าลืมเก็บโปรเจคเตอร์กันแล้วกัน แต่ถ้าเกิดว่าเราเก็บมาแล้วได้ครบปลดล็อกเรียบร้อยอ่ะ ก็ ตอนหลังก็เอาตังค์ก็ได้
My hands aren't just for painting. Watch out. Come. My shark is Here's our chance. Did you spot its weakness? This is all too easy.
Not even a challenge.
ร้านโค้ดอัปเกรดจะเป็น ร้านสุดท้ายที่เราจะเจอ ก่อนที่จะเจอบอสใหญ่ ดังนั้น ใช้เงินตรงนี้ให้หมด เพราะว่าเงิน Chaos Key ตัวเนี้ยจะไม่อยู่กับเราไป ในรอบหน้า มันจะหมดในรอบนี้แหละ ดังนั้นก็ใช้ไปเถอะ อันนี้ก็จะเป็นบอสใหญ่ ถ้าจบบอสนี้ก็คือจบ Battle
About time I get some exercise.
Raphael.
Come, my shark is hungry.
Now. Bring it on. Eat this. <sighs> I was just careless.
Come, my shark is Here's our chance. I'll take it down in one go. Trying to run away?
Not so fast.
It's almost over. This is all too easy.
Not even a challenge.
พอเราสู้เสร็จ ปุ๊บ ก็จะมีตัวเลือกสุดท้าย เราจะเห็นว่ามีตัวเลือกที่จางอยู่ ตัวเนี้ยที่เราเลือกไม่ได้ เพราะว่าไอ้หลังจากที่เรา challenge กับโทบี้แล้วอะ แล้วเราเลือกคำตอบ มันจะมีให้เลือก2คำตอบใช่ไหม ถ้าเราเลือกคำตอบหนึ่งเนี่ย มันก็จะมาเวหนึ่ง ก็คืออันนี้ แต่ถ้าเราเลือกอีกคำตอบหนึ่ง มันก็จะขึ้นอันนี้ แล้วก็จะบังอันนี้ บังอันล่างทิ้ง แล้วเราก็จะได้อันบน ซึ่ง3อันเนี้ย มันก็คือการปลดล็อกเนื้อเรื่อง3แบบที่ต่างกันไป แล้วก็อันส่วนอันกลางเนี่ย ก็คือที่เราเก็บ ม้าไม้มาได้ ก็คือเป็นไอเทมเฉพาะของตัวละครนั้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นทางเลือก ตอนจบพิเศษ ที่จะต้องมีไอเทมนี้เท่านั้นถึงจะมีตัวเลือกนี้ขึ้นมา แค่นั้นแหละ หลังจบก็ เราก็ไปอัปเกรด node ตรงนี้ เห็นไหมเราจะได้ของมาปุ๊บเราก็จะได้เพชร อัพให้ตัน แค่นี้ แล้วเราก็จะได้แต้มตรงนี้ด้วยแต้มนี้มันจะรีเรื่อยๆทุก10กว่าวันเนี่ย10เท่าไหร่ไม่รู้ละ แล้วก็ปลดล็อก ได้ของ ได้ชุดได้เพชรได้บัตรต่างๆ วิ่ง เย่ ปิดจ็อบ